กูเล่นตัวเองเลยกบอกนนะตรงนี้เลยแล้วกันไหน,นไหนก็ส่งมาสวัสดีค่ะนันจากสุภาพดนตรีค่ะอะไรสวยๆไม่ๆอ้าวช่วยดูอายุอายุและชื่อรุ่นด้วยอายุเหรออายุอ่ะก็ได้ก็ได้ยอมให้น้องก็ได้สวัสดีค่ะเนสช f เอฟด้าค่ะ โอ้ยเฮ้ยเวลามีจำกัดใจเย็นทุกคนโอเคไว้รวบพี่ผ่านน้ำเอสเว1ค่ะโอ้ยทำไมเป็นเป็นไรท่ไมต้องชอบรูดบ่าหนึ่งบ่าหนึ่งบ่เราตื่นเต้นคนหนึ่งเขาแบบว่ากินชเล้าง แหมกินซะอยากดูข้างในเลยมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นไม่มีไม่มีไม่มีเขาเลยกินกันแหมตัวเองดีมากนี่ก็ไม่มีกันแต่บอกอยู่ว่าไม่ให้พูดมากไม่ให้พูดมากโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อดีกว่าอ่าฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆพวกเราสามคนก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะคะถูกเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าเราจะมาร้องกันธรรมดาธรรมดามันไม่ได้ ก็เลยลองจับฉลากกันดูนะคะดีมากว่าใครจะได้ร้องเพลงของใครใช่ลองมาทายกันดูแล้วกันนะคะให้เขาทายก่อนไหมเออให้เขาทายก่อนอ่ะเริ่มจากพี่นันคิดว่าพี่นันได้ร้องเพลงใครคะมันคือการจับไม่มีผีเต็มเลยว่ะันปล่อยผีคนนี้เขาไม่ได้แต่งหน้าเฉยๆโอ้ยแรงขอโทษค่ะิดวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าพี่นันร้องเพลงใครระหว่างเพลงเนสกับเพลงน้ำ ้อมเลยแล้วกันอเแค่พร้อมเลยค่ะพี่นันไม่เงานะ เพลงใครวะหนึงนิดนึงเพลงเขาดีจริงๆต้องยอมตามที่สุดแล้วเออปรชมกันดำอะไรย่าเรายังไปปั่นดีเพิ่มไหมนะเออได้ได้ได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เก้าแสนจะเหลือเราแล้วเออเพลงต่อไปเพลงต่อไปดีกว่าเพลงต่อไปอ่ะฮะไม่ต้องทายแล้วมั้งเอาเลยไหมล่ะเออเอาเลยแล้วกันปะนี่ฉันคาดหวังอะไรนะไม่ไม่หนูอาจจะจับฉลากได้เพลงตัวเองก็ได้หวายใช่ไหมเออเราไม่คาดหวังแล้วกันน้ะพี่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเออเราก็ไม่ได้คาดหวัง เป็นเพลงที่ร้องโคนง่ายเลยบอก